คลิปชายเสื้อเขียวสะเทือนทั้งโซเชียล ต้นอ้อเป็นหนึ่งออกโรงเตือนแรง ชาวเน็ตถกเดือดเรื่องศีลธรรม มารยาทและการใช้สื่อในที่สาธารณะ กระแสของคลิปชายเสื้อเขียวยังคงลุกลามไม่หยุด แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแล้ว แต่บนโลกออนไลน์ยังคงมีการพูดถึงเหตุการณ์นี้ในหลายมุมมอง หลายคนมองว่านี่ไม่ใช่เพียงคลิปไวรัลที่ถูกพูดถึงเพราะความแปลกตาเท่านั้น แต่เป็นภาพสะท้อนของพฤติกรรมในยุคดิจิทัล ที่ผู้คนพร้อมจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์ ก่อนที่จะตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คลิปนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของศีลธรรมในที่สาธารณะ แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมผู้สังเกตการณ์ที่กลายเป็นเรื่องปกติของสังคมไทยในโลกออนไลน์ปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้คลิปนี้กลายเป็นที่สนใจอย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งมาจากความไวของแพลตฟอร์มอย่าง TikTok ที่อัลกอริทึมสามารถดันเนื้อหาที่มีการกดดูซ้ำ แชร์หรือคอมเมนต์จำนวนมากให้ขึ้นสู่หน้าสำหรับคุณได้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง คลิปชายเสื้อเขียวจึงถูกส่งต่อไปยังผู้ใช้นับแสนภายในเวลาอันสั้น บางคนดูด้วยความสงสัย บางคนหัวเราะ แต่บางคนกลับรู้สึกขมขื่น เพราะเห็นว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องน่าเศร้าที่บ่งบอกถึงความเสื่อมถอยของค่านิยมในสังคม เมื่อคลิปถูกแชร์ต่ออย่างต่อเนื่อง มีผู้ใช้บางรายถึงขั้นนำเสียงในคลิปไปทำเป็นซาวด์สำหรับใช้ในคลิปอื่น เพื่อสร้างคอนเทนต์ล้อเลียนหรือเสียดสี บางคลิปถูกทำในเชิงตลกเช่นการนั่งเฉยๆ ในสถานการณ์ต่างๆ พร้อมใช้เสียงคลิปต้นฉบับประกอบ ขณะที่บางคลิปใช้ในเชิงวิพากษ์วิจารณ์ เช่นการใส่คำบรรยายว่า เมื่อเห็นสิ่งไม่เหมาะสมแต่ไม่กล้าเตือน ซึ่งแม้จะดูขำ แต่ก็แฝงแง่คิดบางอย่างที่ผู้คนเริ่มนำมาถกเถียงกันอย่างจริงจัง บนแพลตฟอร์ม X หรือชื่อเดิมว่า Twitter กระทู้ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าชายเสื้อเขียวติดเทรนด์อันดับต้นๆหลายชั่วโมง มีทั้งผู้ที่ตำหนิว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมของคู่รักในคลิป และอีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งคำถามถึงเจตนาของคนถ่ายคลิปว่าทำเพื่ออะไร หลายคนกล่าวว่าในยุคนี้โทรศัพท์มือถือได้กลายเป็นอาวุธทางสังคม ที่สามารถทำลายชื่อเสียงของใครก็ได้ภายในไม่กี่วินาที และเมื่อสิ่งที่ถูกเผยแพร่ออกไปไม่มีการกรองอย่างเหมาะสม ก็อาจนำไปสู่การสร้างค่านิยมที่ผิดเพี้ยน นักจิตวิทยาสังคมบางท่านได้ออกมาอธิบายว่า พฤติกรรมการแชร์คลิปไวรัลในลักษณะนี้สะท้อนถึงความสุขชั่ววูบซึ่งหมายถึงความพึงพอใจทันทีที่ได้รับจากการเสพเนื้อหาที่กระตุ้นอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความขำ ความตกใจหรือความรู้สึกเหนือกว่า การกดแชร์จึงไม่ใช่เพราะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย แต่เพราะมันกระตุ้นอารมณ์ได้อย่างรวดเร็ว ปัญหาคือเมื่อผู้คนเสพความรู้สึกแบบนี้ซ้ำๆจนชิน มโนธรรมและขอบเขตของความเหมาะสมก็เริ่มเบลอจนแทบแยกไม่ออก อีกหนึ่งประเด็นที่ชาวเน็ตหยิบมาพูดถึงมากคือชายเสื้อเขียว ซึ่งจากคนธรรมดากลับกลายเป็นมีมภายในไม่กี่ชั่วโมง ภาพของเขาถูกนำไปตัดต่อในหลากหลายสถานการณ์ ทั้งในห้องประชุม รถไฟฟ้าหรือแม้แต่ในภาพยนตร์ดัง พร้อมคำบรรยายเสียดสีเช่น นั่งดูเฉยๆเพราะไม่ใช่เรื่องของเรา หรือเมื่อศีลธรรมอยู่ไกลแต่ไวไฟอยู่ใกล้กว่า บางคนมองว่าการทำมีมแบบนี้เป็นเพียงการขำขัน แต่บางส่วนกลับมองว่ามันคือการตอกย้ำความไม่ใส่ใจของสังคม ที่มักจะยืนดูความผิดปกติโดยไม่ยื่นมือเข้าไปช่วย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เพียงสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคสื่อ แต่ยังสะท้อนถึงความอ่อนแอของจิตสำนึกสาธารณะ เพราะในสถานการณ์ที่ควรมีการเตือนการแจ้งหรือแม้แต่การห้ามปราม กลับกลายเป็นการหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกแล้วส่งต่อเพื่อความบันเทิงแทน ในขณะที่เสียงวิจารณ์ดังขึ้นเรื่อยๆ ต้นอ้อเป็นหนึ่งได้ออกมาโพสต์อีกครั้งโดยกล่าวว่า เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคน แต่คือภาพสะท้อนของคนทั้งสังคมที่ยอมรับความผิดเป็นเรื่องธรรมดา เธอย้ำว่า คนรุ่นใหม่จำนวนมากเติบโตมากับสื่อที่สอนให้แยกไม่ออกระหว่างความกล้ากับความเหมาะสม เช่นกล้าทำในที่สาธารณะแต่ลืมคิดว่ามันกระทบใครบางคนบ้าง ความคิดแบบนี้เป็นสิ่งที่ต้องได้รับการปรับทัศนคติอย่างเร่งด่วน หลายคอมเมนต์ใน Facebook ของต้นอ้อเห็นด้วยกับเธอ โดยเฉพาะในประเด็นความเคารพในพื้นที่สาธารณะ ผู้ใช้บางรายเขียนว่าทุกวันนี้คนไม่เกรงกลัวกฎหมาย เพราะคิดว่าไม่มีใครเห็น แต่ลืมไปว่ากล้องมือถือมีอยู่ทุกที่ และบางรายบอกว่า สิ่งที่น่ากลัวกว่าคลิปคือคนที่หัวเราะกับมัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าคนไทยจำนวนมากเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ กับแนวโน้มของพฤติกรรมในโลกออนไลน์ อย่างไรก็ตามยังมีเสียงจากอีกฝั่งที่มองว่า การวิจารณ์อย่างรุนแรงเกินไปอาจไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร เพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่ควรเกิดขึ้นคือ การให้ความรู้และปลูกฝังจิตสำนึกมากกว่าการซ้ำเติม บางคนเสนอให้สื่อออนไลน์ใช้เหตุการณ์นี้เป็นกรณีศึกษา ในการรณรงค์เรื่องมารยาทสาธารณะ เช่นการเคารพพื้นที่ผู้พิการ การใช้สื่ออย่างมีสติ และการไม่เผยแพร่เนื้อหาที่อาจละเมิดสิทธิผู้อื่น สำนักข่าวหลายแห่งได้นำกรณีนี้มาถกในรายการเชิงวิเคราะห์ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสื่อเสนอให้มีการจัดอบรมเกี่ยวกับจริยธรรมดิจิทัล ในโรงเรียนและมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างความเข้าใจว่าการแชร์การโพสต์ หรือการถ่ายคลิปในพื้นที่สาธารณะไม่ใช่สิ่งผิดถ้าทำด้วยเจตนาดี แต่หากมีเนื้อหาที่อาจละเมิดผู้อื่นแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจสร้างผลกระทบมหาศาล นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการนิ่งเฉยของคนในคลิป ว่าเป็นอีกหนึ่งสัญญาณของสังคมที่ขาดความกล้าในการเตือนกันในสิ่งที่ผิด แม้จะไม่ใช่เรื่องของตนเองโดยตรงก็ตาม บางคอมเมนต์เขียนว่า ทุกวันนี้เราเลือกจะเป็นคนถ่ายมากกว่าคนช่วย ซึ่งคำพูดนี้กลายเป็นประโยคที่ถูกแชร์ซ้ำมากที่สุดในประเด็นนี้ เพราะมันตรงกับพฤติกรรมของคนส่วนใหญ่ในยุคโซเชียลมีเดีย ที่คุ้นเคยกับการสังเกตผ่านหน้าจอมากกว่าการลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆ ในอีกมุมหนึ่งนักสังคมวิทยามองว่า เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิศีลธรรมของสังคมไทยในปัจจุบัน เพราะสามารถเห็นได้ชัดว่าคนจำนวนไม่น้อยยังแยกไม่ออก ระหว่างเรื่องส่วนตัวในที่สาธารณะกับความเหมาะสมตามกาลเทศะ การที่คลิปแบบนี้สามารถกลายเป็นไวรัลได้ในเวลาอันสั้น สะท้อนว่าเรายังขาดระบบภูมิคุ้มกันทางจริยธรรมในโลกออนไลน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมผู้บริโภคสื่อยังเตือนด้วยว่า การแชร์เนื้อหาที่มีลักษณะล่อแหลม หรือไม่เหมาะสมอาจส่งผลระยะยาวต่อจิตใจของผู้เสพ โดยเฉพาะเยาวชน เพราะอัลกอริทึมจะบันทึกพฤติกรรมการดูของผู้ใช้ และส่งเนื้อหาในลักษณะเดียวกันมาเรื่อยๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดการเสพความเสื่อมซ้ำซ้อน ที่บั่นทอนค่านิยมโดยไม่รู้ตัว ในขณะเดียวกันมีผู้ใช้บางรายได้ออกมาขอโทษสังคม โดยอ้างว่าเป็นผู้โพสต์คลิปต้นฉบับ และกล่าวว่าไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องบานปลายไปถึงขั้นนี้ เพียงต้องการเตือนให้คนระวังพฤติกรรมในที่สาธารณะ แต่ก็ยอมรับว่าการเผยแพร่โดยไม่เบลอภาพอาจเป็นสิ่งที่เกินขอบเขต การออกมาขอโทษดังกล่าวได้รับทั้งเสียงชมและเสียงตำหนิ บางคนมองว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม ขณะที่บางคนเห็นว่าขอโทษทีหลังไม่ได้ลบสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว สุดท้ายแล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้เกิดการถกเถียงครั้งใหญ่ในวงกว้าง ทั้งในสื่อและในชีวิตประจำวัน หลายคนเริ่มถามตัวเองว่า เราจะทำอย่างไรเมื่อเห็นสิ่งไม่เหมาะสมในสาธารณะ และเราควรแชร์หรือควรหยุด คำถามเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตระหนักรู้ใหม่ในหมู่ผู้ใช้โซเชียล ที่เริ่มเข้าใจว่าการกดแชร์เพียงครั้งเดียว อาจส่งผลต่อภาพลักษณ์ของทั้งสังคมได้อย่างคาดไม่ถึง ในท้ายที่สุดชายเสื้อเขียวกลายเป็นมากกว่าคนที่อยู่ในคลิป เพราะเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสมัย ยุคที่คนดูมากกว่าคนช่วย ยุคที่หัวเราะกับสิ่งผิดเพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องของเรา และยุคที่ความไวของนิ้วโป้งบนหน้าจอสามารถทำลายศีลธรรม ที่บ่มเพาะมาหลายชั่วอายุคนได้ภายในไม่กี่วินาที เหตุการณ์นี้อาจจบลงด้วยการลบคลิปหรือการดำเนินคดี แต่บทเรียนที่แท้จริงคือ การเตือนใจให้เราหยุดคิดก่อนแชร์ หยุดหัวเราะก่อนตัดสิน และรู้ว่าทุกการกระทำในโลกออนไลน์มีผลสะเทือนต่อโลกจริงเสมอ